วัสดีครับ พบกับเรานะครับ PT Home นะครับ วันนี้เรา อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้เรา มาส่งมอบบ้าน สองชั้นนะครับ เป็นแนวโมเดิร์นนะครับ สไตล์โมเดิร์นสองชั้นนะครับ ก็คือจะออกโทนสีขาวโทนสีขาวแล้วก็มีตกแต่งด้วย ระแนงออกดำนะครับ ก็จะเป็นขาวน้ำตาลดำนะครับ เป็น แนวสไตล์โมเดิร์นนะครับ ก็คือดู พื้นที่ภาพรวมนะครับ ได้ยินเสียงแชมป์ไหม
ไม่รู้
ชัดเลยเสียงก๊อปเสียงดังเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านนะครับระเบียงมา
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
อันนี้คุณผอ.สมคิดนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสัมพันธ์วิทยานะครับ เป็นเจ้าของบ้านนะครับ
นั่งพอ
อ่ะเดี๋ยวเราตัดมาที่ระเบียง ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นปูกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ ขนาด60 คูณเมตร 20นะครับกระเบื้องตัวนี้เป็นของ ไม่โปรโมท
นำเข้าจากสวีเดน
นะครับ สวีเดน
ใช่นำเข้าจากสวีเดน
โอเคครับ ก็คือจะเป็นลายหินอ่อนสีขาวนะครับ เพื่อให้ล้อให้เข้ากับตัวบ้านนะครับ ที่เป็นโทนขาวน้ำตาลนะครับ ตัวบ้านโอเค แล้วก็มีคิ้วสแตนเลสนะครับ เก็บเพื่อความเรียบหรูดูแพง
เรียบหรูดูแพง
ครับ
ก็น่าจะแพงอยู่แหละครับเฉพาะกระเบื้องตารางเมตรนึงก็หลายพันอยู่
ครับ แล้วก็ถัดมาหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นชุดกระจกประตูกระจก โลอีนะครับ ครับมีเนียมสีดำนะครับ ก็คือจะเป็นประตูบาน สไลด์คู่แล้วก็เป็นช่องแสงตลอดแนวนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นไปปึ๊บก็จะเป็น ล้อด้วยไม้ระแนงนะครับ ไม้ระแนงตกแต่งด้วยไม้ระแนงสีน้ำตาลนะครับ ทีนี้ลูกเล่นของประตูก็จะมีมุ้งลวดนะครับ ครับแต่อยากได้ เขาเรียกว่าอากาศที่ถ่ายเทนะครับ ลูกเล่นหน้าบ้าน
ใช่จบแล้วครับทีนี้เข้ามาในด้านในนะครับด้านในเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับขนาด90คูณ
25 คูณ 9
25 คูณ 90นะครับตัวนี้เป็นลายไม้ชั้นล่างนะครับโบกด้วย บัวผนังนะครับเป็นไม้ซิงนะครับตัวนี้ ชุดด้านในห้องนี้ จะเป็นห้อง living
โอเค
ตรงนี้เป็น living room แยกห้องระหว่าง living room กับ ห้องทานข้าวนะครับส่วนห้องทานข้าวจะมี แอร์หนึ่งตัวเป็น
ท่านจะเคยเห็น
ใช่ครับเป็นฝ้าแขวนนะครับเป็นแอร์แขวนฝ้าเพดานนะครับตัวนี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไฟ ส่วนนี้ในบ้านหลังนี้นะครับเน้นโทนจริงๆจะเป็นโทน สีขาวภายในผนังสีขาวเกรด A ของนิปปอนนะครับส่วนฝ้าเพดานจะเป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับตกแต่งด้วยดาวไลท์นะครับดาวไลท์จะค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับหลังนี้ดาวไลท์ส่วน ไฟตรงห้อง ตรงนี้เป็นห้องทานข้าวนะครับห้องทานข้าวจะมีไฟโชว์เป็นทรงโมเดิร์นเล็กๆนะครับ หนึ่งจุดนะครับ ด้านล่างนะครับชั้นหนึ่งนะครับประกอบด้วย
230
หนึ่งห้องทำงานหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัว นะครับส่วนด้านใน ตัวนี้ จะเป็นห้องน้ำนะครับเอ้ยขอโทษทีเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนก็เป็นกระจกเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับของ อะไรนะ
โลอี
ของโลอีนะครับมีบานเหมือนกันมีบานจีบเหมือนกันนะครับบานจีบ
เดี๋ยวถ้าไงพรุ่งนี้เช้าพอดี
กัน
ประธานแจ้ง
ตรงนี้สองข้างนะครับเหมือนกัน โต๊ะนี้คือโต๊ะทำงานของผอ.นะครับ ส่วนกระเบื้องเป็นลายเดียวกัน บัวพันเชิงก็เป็นลายเดียวกันประตูนะครับวงกบเป็นวงกบไม้จริงนะครับขนาด 82 เมตรประตูเป็นกรุลามิเนตส่วนคันโยกก็จะเป็นตัวคันโยกตัวนี้นะครับตัวล็อกนะครับตัวนี้ หนึ่งชุดนะครับนั่นคือหนึ่งห้องทำงานนะครับ ถัดจากห้องทำงานมาจะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเชิญครับเชิญ
ครับขนาดห้องน้ำตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ความกว้าง1เมตร60คูณ3เมตรนะครับก็จะเป็นกระเบื้องจากบุญถาวรนะครับก็จะเป็นผนัง3ด้านก็จะเป็นลาย เป็นมิตินะครับเป็นลายมิติส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลายเรียบตัวนี้มันจะออกเป็นสี ซีเมนต์จะออกให้เป็นมีกลิ่นอายของแนวของโมเดิร์น วินเทจ
ล็อก
ล็อกโทษทีนะครับล็อก
ครับ กระเบื้องผนังเนี่ยห้องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่นะเป็นแสนนะพี่
กระเบื้องเนี่ยมันตารางเมตรละ 2,850 บาท
สี่ห้องใช่ไหมครับ
4 ห้องทั้งหมดตอนนี้ส่วนชุดสุขภัณฑ์นะครับเป็นของ American Standard นะครับทั้งชุดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ เป็น เคาน์เตอร์หล่อด้านบนนะครับส่วนฝั่งนี้แล้วก็จะเป็นชักโครกตัวนี้จะ ปรับบนหัวล่างนะครับเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ทำความสะอาดนะครับ น้ำมันน่าจะไหลแรงนะครับไฟจะเป็น LED นะครับขนาด4นิ้วด้านบนจะเป็นบัวคือ บัวเชิงฝ้าก็เรียกบัวเชิงฝ้าสีขาวนะครับให้ดูกับ balance กับตัว สีของ สุขภัณฑ์นิดนึงส่วนประตูจะเป็นลายไม้ นะครับ คันโยกก็เป็นเหมือนเดิมครับคันโยกก็ เป็นสไตล์เดียวกันนะครับอันนี้คือห้องนอนเฮ้ย ห้องน้ำที่หนึ่งด้านล่างนะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นประตูหลังบ้าน ประตูหลังบ้านจะเป็นบานเลื่อนนะครับส่วนนี้จะเป็นบานฟิก กระจกอลูมิเนียมสีดำนะครับบาน เป็นบานเลื่อนอย่างนี้นะครับเป็นก่อนออกระหว่างทางที่จะเดินไปข้างนอกตรง corridor นะครับตรงนี้จบไป ฝั่งนี้ เป็นกระเบื้องเหมือนกันคนละลาย ปูพนันด้วยกันตรงนี้จะเป็นที่ซักผ้านะครับ ส่วนไฟเป็นตู้เมนของชไนเดอร์นะครับไฟ3เฟสนะครับตัวนี้ ใช้ไฟ3เฟสนะครับ เป็นไฟ3เฟสตัวนี้ขออนุญาตเรียบร้อยติดตั้งพร้อมใช้นะครับ ส่วนนี้คือจบไปแล้วในส่วนของห้อง ทำงาน ห้องนอนเอ้ยไม่ใช่อะไรวะกับห้องน้ำไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วก็เลยลืมส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับขนาดห้องครัวเท่าไหร่ครับ
ขนาดห้องครัวจะอยู่ที่3 เมตร 20 คูณ 5 เมตรครับ วันนี้ก็จะเป็น ปลูกกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนะครับ ลายหินอ่อนสีขาวแล้วก็มีพื้นลายไม้ กันเปื้อนเป็นกระเบื้องนะครับลายไม้นะครับป้องกันคราบนะครับคราบจากการทำอาหารนะครับ
ที่วางโต๊ะเยอะ
ก็มีประตู มีหน้าต่างนะครับหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ2 บานเอาไว้ทำอาหารนะครับ
เอาแล้วแก๊สอยู่ไหนแก๊สยังไม่ได้มาใส่อันนี้ประตูแก๊สนะครับปูกระเบื้องเรียบร้อยเป็นลายเดียวกันนะครับ มีบาน สองบานคู่สองชุดวันนี้บานเดี่ยวใส่ของหนึ่งชุดนะครับตัวนี้จะเป็นบานเดี่ยวระหว่าง เวลา service เกี่ยวกับน้ำนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้2ชุดส่วนไฟก็จะเป็น LED เหมือนเดิม เป็นดาวไลท์ LED นะครับ แค่นั้นทีนี้ จบจากด้านล่างชั้นหนึ่งขึ้นไปสู่ชั้นที่2นะ
ประตูบานสไลด์
โอเคครับเดี๋ยว
โอเค
ขออนุญาตเชิญขึ้นชั้น2นะครับเชิญ
ครับ ชั้น2นะครับบันไดก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับห่างจากห้องรับแขกนะครับมาเพื่อก็จะเจอ บันได ราวจับไม้จริงนะครับมีลูกเล่นเป็นเหล็กแวตั้งนะครับทาสี ดำด้านนะครับ ก็จะเป็นออกแนวโมเดิร์นผสมกับไม้ ส่วนตัวบันไดตั้งแต่ขั้นแรกนะครับ ขึ้นไปก็จะเป็นลามิเนตนะครับ บันไดเป็นพื้นปูด้วยลามิเนต ปึ๊บก็จะเป็น โคมไฟโมเดิร์นหนึ่งโคม ในช่วยให้ แสงสว่างนะครับ แล้วก็จะมีช่องแสง ตั้งยาวตั้งแต่ชั้น 1 ขึ้นไปถึงฝ้าเพดานเลยครับ ถึงชั้น 2 นะครับ
โคมไฟเนี่ยพิเศษ
ไฟสวยไหมไฟสวยไหม
สวยไหมไฟเนี่ยดูโคมไฟพิเศษ
วิบวับไหมครับ
เฉพาะค่าไฟก็หลายตังค์อยู่
โอเคครับ ปึ๊บตั้งแต่ บันไดขึ้นมาถึงพื้นชั้น 2 ทั้งหมดนะครับ เป็นปูด้วยลามิเนตนะครับ แล้วก็ระเบียง
อันนี้เตียงเป็นชมวิว
ครับระเบียงตัวนี้สามารถมองลงไปถึงชั้น 1 ได้นะครับ ก็คือเป็นโถงแล้วก็มีโคมไฟ หนึ่งชุดนะครับเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับ
โคมไฟด้วย
ตัวนี้ โอเคเป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดปึ๊บถัดมานะครับ ห้องนอนฝั่งซ้ายมือนะครับ ห้องนอนฝั่งซ้ายมือก็จะ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีห้องเขาเรียกห้องเก็บเสื้อผ้าอีกหนึ่งห้องแยกนะครับปึ๊บเปิดประตูมาประตูนะครับ เดี๋ยวดูประตูก่อน
อันนี้ห้องน้ำด้วยรับแขก ห้อง
ประตูเป็นบานไม้นะครับโทนสีอ่อนเป็นไม้สนนะครับ ไม้สนแล้วก็วงกบสี น้ำตาลเข้มนะครับปึ๊บเปิดประตูเข้ามา ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำ แนวสไตล์ของห้องน้ำก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ผนังสามด้านเป็นกระเบื้อง มีมิตินะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแนวเรียบโทนสีเป็นโทนสีซีเมนต์นะครับ ก็จะมีชุดฝักบัวอาบน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น
อ่าง
ชักโครกของ American Standard นะครับ
ล้างหน้า
อ่างล้างหน้าของ American Standard นะครับ ก็คือจุดนี้แล้วก็มีกระจกเงา นะครับ แล้วก็จะมีบัวฝ้าเพดานนะครับ สีขาวเหมือนกันนะครับลูกเล่นจะเหมือนกันเป็นราวแขวนผ้าที่วางสบู่นะครับ
ตรงนี้ห้อง
แล้วก็ถัดมาอีกปุ๊บ
แต่งตัว
นี่ก็คือจะเป็นห้องแต่งตัวนะครับของห้องนอนนะครับ ก็จะแยกออกมาอีกห้องหนึ่งนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีหรือคนที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะครับ ก็จะได้เก็บเป็นสัดส่วนนะครับโอเค แล้วก็มีประตู เปิดมาอีกหนึ่งบาน ก็คือห้องนอนนี้จะมีประตูอยู่2บานนะครับ แล้วก็มาที่ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ตัวนี้จะขนาด4 เมตรคูณ3เมตร20นะครับ ก็จะเป็นพื้นลามิเนตผนังสีขาว แล้วก็บัว ลามิเนตนะครับวิ่งพันรอบ ไฟก็จะเป็นดาวไลท์นะครับ5ชุดนะครับ5ชุดเป็น เป็นสี daylight นะครับแล้วก็จะมีชุดหน้าต่างบานกระทุ้งหน้าต่างบานกระทุ้งรับลมแล้วก็มีมุ้งจีบนะครับโอเคเป็นมีเนียมสีดำกระจกโซอีครับปึ๊บห้องนอนตัวนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวครับห้องน้ำในตัวก็คือประตูห้องน้ำก็จะเป็นPVC
ใช่ครับ PVC ลายไม้
PVC ลายไม้สีน้ำตาลนะครับ
เฮ้ยมันเป็น UPVC
UPVC เนาะ
ใช่
โทษทีครับแก้ข่าวครับ UPVC ครับลูกบิด ครับ ปึ๊บก็จะเป็น แนวเดียวกันครับผนัง3ด้านเป็นกระเบื้องที่มีมิติส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นเรียบนะครับเหมือนกัน สุขภัณฑ์ทุกอย่าง อุปกรณ์ทุกอย่างเป็น American Standard หมดนะครับแต่ยกเว้นตัวนี้อันนี้จะเป็นแยกออกมาต่างหากก็จะเป็นชุด
ของโมเกน ชุดของโมเกน
ชุดของโอเกนนะครับเป็น
เป็นชุดเดียว
อ่างล้างหน้ากับตัวเขาเรียก
ชุดเฟอร์
ชุดเฟอร์นี้
built-in นะเขาเรียก built-in
เป็นบิวในตัวนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบื้องหลังชักโครกตอนนี้ระบบน้ำ นะครับ แม่ดู
โฆษณาถังกระจกให้พอเลยนะแกซื้อมาเอง
อะไรไม่
พอเลือกเอง
แล้ว ตัวนี้เหรอเนี่ย โอเคครับตัวนี้ก็เป็นเจ้าของบ้านเลือกเองนะครับ โอเค นี่ก็ห้องนอนในชั้น2นะครับห้องนอนที่2ผ่านไปแล้วก็จะมีอีกห้องนอนหนึ่งครับห้องนอนที่3ห้องนอนที่3นี้ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับขนาดห้องนอนนี้ก็จะ3 เมตร 30 คูณ 4 เมตร 60นะครับ ก็จะเป็น ส่วนของห้องนอนมีชุดหน้าต่าง บานกระทุ้งนะครับตัวนี้ก็จะมีมุ้งจีบเหมือนกันหมดนะครับ ตัวมุ้งจีบ โอเค แล้วก็มีชุด ไฟนี้ก็จะเป็นส่วนมากจะเน้นเป็นดาวไลท์ครับบ้านหลังนี้จะเน้นเป็นโคมดาวไลท์แทบทั้งหมดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ ส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำของห้องนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ไม่ รู้สึกไม่อึดอัดครับ โอเค
อันนี้ล้างแล้วใช่ไหม ห้องน้ำขนาดเท่าไหร่ครับ
ห้องน้ำ เมตร60 คูณ 3
คูณ3 เมตร 20
ครับคูณ 3 เมตร 20 ประมาณ
ใช่อันนี้เป็นห้องน้ำห้องสุดท้ายเป็นห้องน้ำห้องที่3การจัดวางแต่ละห้องก็ดีไซน์ ตามลูกค้านะครับส่วนด้านในเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ติด partition กั้นอาจจะติดในอนาคตนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่างล้างมือนะครับแล้วก็ชักโครกจะอยู่ฝั่งนี้จะหันหลังให้กับตัวที่นอนนะครับส่วนผนังห้องน้ำแต่ละห้องเป็นผนังเดียวกันทั้งหมดนะครับเป็นผนังแบบกันเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ประตูห้องน้ำหนึ่งชุดนะครับก็จะเป็นเหมือนกันเป็น UPVC สีลายไม้เหมือนกันชุดสุขภัณฑ์ทั้งหมด ยกเว้น2ห้องห้องน้ำที่3กับห้องน้ำที่4จะเป็นของโมเกนคือชุด ที่เขาประกอบสำเร็จแล้วส่วนทางบริษัทติดตั้งเองนะครับส่วนอย่างอื่นเป็นของอเมริกันสแตนดาร์ดทั้งหมดนะครับทีนี้สุดท้าย งานส่งมอบทั้งหมดตอนนี้ก็คือ ก็จบแล้วนะครับทีนี้ทางปฏิทางผอ.แกค่อนข้างจะไม่สะดวกขึ้นมานะครับ ทีนี้ ทางผมและก็ทีมผู้ดูแลงานความรับผิดชอบของบริษัทนะครับตอนนี้ ก็เป็น หลังที่หนึ่ง สำหรับนานมากที่ไม่ได้ส่งมอบนะครับคือติดงานยกเสาและก็งานเก็บดีเฟกหลายๆอย่างนะครับก็มันอาจจะมีหลังที่ช้าบ้าง แต่ละหลังตอนนี้งานเลยดิวเลย planner ที่ระบุส่งมอบไปไว้ค่อนข้างจะเยอะแต่จากนี้ไป ก็คงต้องไล่ส่งมอบนะครับ <coughs> planner ส่งมอบของเดือนนี้ก็น่าจะประมาณ ถ้าทันนะครับประมาณ10หลัง <laughs> แต่ถ้าไม่ทันไม่รู้ว่าจะได้กี่หลัง <laughs> เหมือนกันนะครับพรุ่งนี้ประมาณ13ไม่ใช่ 15.30 นะครับจะมีไลฟ์สดอีกหนึ่งหลังส่งมอบอยู่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลส่วนวันถัดไปก็จะเป็นที่บ้านแพงอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับและก็จะเป็นที่อำเภอพลหนองบากเมืองยาง อำเภอเมืองยางโคราชนะครับและก็จะเป็น อะไร
ของเจ็ดเลย
ไม่ใช่ แล้วก็จะเป็นที่ตำบลอำเภอเมืองลพบุรีอีกหลังหนึ่งน่าจะทันระบบส่วนนครปฐม คลองเจ็ดก็น่าจะไล่ตามมาแต่ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับปีนี้ผมทางผมและทางทีมทางต้อมทาง ท็อปทางพี่ยาวและก็ทางน้องปุ๊ที่เป็นผู้ดูแล อาจจะรับในลูกค้าที่ตามมาแต่คือปีหน้านะครับบริษัท PT Home รับงานไม่เกิน180 ตารางเมตรเขาขอโทษทีครับ180 กิโลนะครับคือก็ลูกค้าที่จองนะครับส่วนนอกเหนือจากนั้นทางบริษัทไม่รับแล้วต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า1เรื่องการควบคุมคุณภาพงาน2เรื่อง material 3เรื่อง manpower นะครับบางทีงานเราเยอะการควบคุมไม่ทั่วถึงบางหลังอาจจะมีช้า อาจจะมีอะไรหลายอย่างที่มันทำให้งานมันสะดุดไม่ ไม่เต็ม 100% เหมือนอยู่ตอนนี้ ผมจะพยายามปรับปรุงให้มันดีที่สุดนะครับส่วนลูกค้าที่ติดตามที่ตามมาที่เราทำไปแล้ว งานก็ยังคงต่อไป ตามที่เรารับปากลูกค้าทำงาน ออกไปแล้วเดินงานไปแล้วงานยกเสาไปเรียบร้อยแล้วส่วนของปีนี้เรายังคงรับงานได้อยู่แต่เริ่มจากปีหน้านะครับคืออย่างที่ผมบอกว่าคือการควบคุมงานหลายๆอย่าง มันไม่ทั่วถึงผมไม่อยากให้งานออกมาแล้วคุณภาพไม่ได้นะครับสุดท้ายนี้ ผมขอบพระคุณมากๆนะครับที่เสียสละเวลา เสียสละ เวลาอันว่างอันที่มีประโยชน์ของ
ที่ทำ20
หลายๆคนนะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
ทำ20 รอบ
คือปีนี้
ทุกหลัง
ก็ครบกำหนดแล้วคงไม่สามารถที่จะ รับงานได้อีกแล้วคือมันเต็มแล้วจริงๆครับปีนี้เต็มมากผมสงสาร พนักงานทุกคนที่ต้องวิ่ง <laughs> มันไม่ไหวจริงๆคือมันเต็มจริงๆขอเลื่อนเป็นปีหน้านะครับบางลูกค้า
เข้าใจ
ที่ผมเลื่อนต้องขออนุญาตจริงๆมันไม่สามารถที่จะทำให้ได้จริงๆคือ
ที่ทำมาก็ตั้งแต่
ไม่ใช่ว่าเราอวดอ้างว่างานเราเยอะหรืออะไรแต่ว่างานเยอะจริงๆเยอะจนแทบทำไม่ทัน
ที่ห้า
แล้วคนก็สงสารพนักงานด้วยครับเหนื่อยเพราะมันค่อนข้างจะไกลเวลามูฟเวลาย้าย ค่อนข้างจะไปไกลมาก <laughs> แต่ว่าเราก็ยังรักษาคุณภาพที่เรายังทำอยู่ตอนนี้นะครับให้มันจบลุล่วงตามความหวังที่ทางลูกค้าได้มอบให้พีทีได้ดูแลนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอน บ่าย 3:30 นนะครับส่งมอบที่อำเภอเขมราฐ แบบบ้านทรง contemporary สไตล์ของ PT Home เหมือนเดิมครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ